เอาข้าวปลูกไปลงไว้ให้เพิ่นไปหว่านข้าวปลูกให้พี่น้อง มื้อนี้สิหว่านข้าวพี่น้องมื้อนี้ ไปเฮาเฮาไปยามเบ็ดนำกันเด้อพี่น้อง คืนนี้ลงมาดึกๆก็ได้อยู่จัก ปลาดุก สองสามตัวแล้วพี่น้อง แต่มีโตบ่เฮาพี่น้องเอ้ย ไปเฮาไปรุ่นนำกันพี่น้อง มันจะมีโตบ่เฮา โอ้โหปลาดุกเนาะพี่น้องดึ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 งอยู่พี่น้อง ไปรุ่นมาไปรุ่นนำกันพี่น้อง เอ้ย เอ้ยน้ำก็บ่เลิกเลยพี่น้องเอ้ย เย็นเย็นเย็น เดี๋ยวพี่น้องมันเงียบละ เออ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  ปลาดุกว่าพี่น้อง กู้เบ็ดไปน้ำพี่น้อง เออเออเออ พี่น้องเอ้ย อ่าเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้บรรยากาศ ยามมื้อเช้าพี่น้องตะเวนแดงๆบรรยากาศ เย็นๆพี่น้อง เออเออเออน้ำน้ำพี่น้อง พี่น้อง ปลาดุกปลาดุกพี่น้องโตงามๆพี่น้อง บรรยากาศ ตะเวนแดงๆพี่น้องเลย อู้ปลาดุกตัว ใส่งามๆเลยพี่น้อง วันตับอู้หลุดพอดีเลยพี่น้องเลย หลุดหลุดหลุด พี่น้อง ใส่งามๆอ่ะเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงเนาะพี่พี่น้อง โอ้กู้เบ็ดมาได้ส่วนหนึ่งแล้วล่ะพี่น้องเลย โอ้บรรยากาศ ยามมื้อเช้าพี่น้อง ตะเวนแดงๆบรรยากาศ เย็นๆพี่น้อง เออเออเออน้ำน้ำพี่น้อง พี่น้อง ปลาดุกปลาดุกพี่น้องโตงามๆพี่น้อง บรรยากาศ ตะเวนแดงๆพี่น้องเลย อู้ปลาดุกตัว ใส่งามๆเลยพี่น้อง วันตับอู้หลุดพอดีเลยพี่น้องเลย หลุดหลุดหลุด พี่น้อง ใส่งามๆอ่ะเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงเนาะพี่น้องเนาะนี่ สวยๆเลยพี่น้อง น้ำเดือดน้ำเดือดพี่น้อง เดี๋ยวเราเก็บเบ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องเลย พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกพี่น้องพอได้เจียว ไป ปลาดุกปลาดุกพี่น้องปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง ปลาดุกปลาดุกพี่น้องเลย โอ้น้ำเดือดอยู่พุ่นพี่น้องเลย ขึ้นมา อ่า มามาพี่น้อง เยอะนาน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 พี่น้องเอ้ย โอ้อันตรายขนาดเลยเนี่ย โอ้พี่น้องเอ้ย ดุกปลาดุกพี่น้องเอา อู้ เดี๋ยวเก็บเบ็ดกันนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีหนึ่งอู้น้ำเดือดอยู่ทางพุ่นพี่น้อง ข้างหน้าพุ่นเอาเดี๋ยวเก็บเบ็ดไปเรื่อยๆพี่น้อง ปลาเสื่อมหน่อยพี่น้อง แต้มนี่ปลาเสื่อมพี่น้องเลย มาเอา อันนี้ปลาดุกปลาดุกพี่น้อง ชึบ พี่น้อง เดี๋ยวติดตามกันอีกทีหนึ่งครับผม นี่ก็ปลาดุกพี่น้อง เอาแต้มกันพี่น้องเก็บแต้มกันเนาะมันสิรุดวะ โอ้ปลาดุกน้อยปลาดุกน้อยพี่น้องมื้อเนี่ย เอา พอได้อยู่ได้กินแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่ละ การหาอยู่หากินกันได้พี่น้องเอ้ย มัน แน่ประมาณแน่ก็ธรรมดาแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอา พอได้เจียวอยู่ดอกพี่น้องอ่ะเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผม มาพี่น้อง หลังนี้ก็ปลาดุกเนี่ยพี่น้องหลังที่ท้ายแล้วเนี่ยพี่น้องเอ้ย อ่ะ โอ้ตัวงามงามเลยพี่น้องอึ๊บโอ้เหลือง เหลืองซึ่งปึ้งเหลืองซึ่งปึ้งพี่น้องอ้วนตับเลยพี่น้องเอ้ยปลากับเมื่อกี้ไข่ โอ้ติด เศร้าๆติดดวงไหนนี่เลยพี่น้องเอ้ย ปลาจังแดงๆยังบ่ซ้ำพี่น้อง ใส่งามพี่น้อง งามเลยนี่พี่น้อง อ่ะจังเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผม